วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ สาธุชนผู้มีบุญวัดภาวนามอนทรีออลค่ะ ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ โดยภาคเช้านะคะ เริ่มด้วยพระอาจารย์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา บูชาพระรัตนตรัย และได้ร่วมกันถวายกองทุนโคมมาฆประทีปนะคะ โดยมีกัลยาณมิตรสุนทรนันทวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ต่อจากนั้นได้ร่วมกันใส่บาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ค่ะ และในภาคบ่ายนะคะ เริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ค่ะ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ หลังจากพิธีกรรมภาคบ่ายนะคะ ทุกท่านต่างปิติใจค่ะที่ได้มาสั่งสมบุญ สร้างบารมีในวันนี้นะคะ สร้างความสุข สร้างความแจ่มใสเบิกบานให้กับทุกๆท่านค่ะ วัดภาวนามอนทรีออลนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้มีบุญในเมืองมอนทรีออลทุกท่านค่ะ ร่วมปฏิบัติธรรมกันในทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ณ วัดภาวนามอนทรีออล ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด และ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง ค่ะ
วันอาทิตย์ที่